สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ Deep Dive ของเราวันนี้นะครับ วันนี้เรามีข้อมูลที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ เลยเกี่ยวกับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ตัวเล็ก ๆ นะครับ แต่ว่าโหสำคัญมาก ๆ นั่นก็คือไดโอดครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่ามันคืออะไรกันแน่ และทำไมเอ่อเจ้าสิ่งเล็ก ๆ เนี่ยถึงเป็นหัวใจสำคัญของแทบทุกอย่างรอบตัวเราเลย ตั้งแต่แบบที่ชาร์จมือถือไฟ แอล อี ดี หรือแม้แต่คอมพิวเตอร์ที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ยครับ คือถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่าย ๆ เลยนะ ไดโอดนี้มันก็เหมือนเอ่อวาล์วน้ำกันกลับ หรือแบบถนนวันเวย์ครับสำหรับไฟฟ้าเลย คือบังคับให้ไฟวิ่งไปทางเดียว ห้ามย้อนกลับเด็ดขาด
ใช่เลยค่ะ หลักการพื้นฐานเขาเอ่อเรียบง่ายแต่ว่าทรงพลังมากจริง ๆ ค่ะ หัวใจของไดโอดเนี่ยทำมาจากสารที่เรียกว่าสารกึ่งตัวนำ ส่วนใหญ่ก็คือซิลิคอนนี่แหละค่ะ ที่เขาเอามาปรับแต่งนิดหน่อย ให้มันมีสองฝั่ง คือฝั่ง P กับฝั่ง N ที่มีคุณสมบัติต่างกัน พอนำมาประกบกันปุ๊บเนี่ย มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่ารอยต่อ พี เอ็น ขึ้นมาตรงกลาง ซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะคือกลไกสำคัญ มันทำตัวเหมือนเออประตูอัตโนมัติเลยค่ะ ถ้าไฟฟ้ามาถูกทางนะ ประตูก็เปิดให้ไหลผ่านไปได้ง่าย
อ๋อ ครับ
ๆ แต่ถ้าไฟฟ้าพยายามจะไหลย้อนกลับมาเอ่อประตูนี้มันจะปิดทันทีเลยกั้นไว้เลย ไม่ให้ผ่านไปได้ อันนี้แหละค่ะคือคุณสมบัติที่เรียกว่า วาล์วไฟฟ้าหรือถนนวันเวย์ที่ว่าเมื่อกี้ ไม่ต้องมีกลไกอะไรซับซ้อนเลยนะคะ มันเป็นธรรมชาติของตัววัสดุเองเลยค่ะ
โห แค่บังคับทิศทางไฟฟ้าได้ง่าย ๆ แบบนี้เนี่ยนะ มันส่งผลได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ คือ เอ่อ ก่อนที่จะมีไดโอดเนี่ย วงจรอิเล็กทรอนิกส์มันจะหน้าตาเป็นยังไง มันคงจะวุ่นวายน่าดูเลยนะครับ
ใช่ค่ะ คือก่อนยุคที่เราจะมีไดโอดแบบสารกึ่งตัวนำตัวเล็กๆ แบบนี้นะคะ เราก็มีอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่คล้ายๆ กันอยู่เป็นหลอดสุญญากาศค่ะ แต่ว่ามันจะแบบใหญ่เทอะทะมาก แล้วก็กินไฟเยอะ ร้อน แล้วก็เอ่อเสียง่ายด้วยค่ะ
อ๋อครับ
การมาของเจ้าไดโอดซิลิคอนตัวเล็กๆ เนี่ยแหละค่ะ ที่มันปฏิวัติวงการไปเลยทำให้เราสร้างอุปกรณ์ที่แบบเล็กลงมากๆ ซับซ้อนขึ้นได้เยอะ แล้วก็ประหยัดพลังงานลงมหาศาลอย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้นี่แหละค่ะ
เข้าใจแล้วครับ มันคือจุดเริ่มต้นของยุคที่แบบอะอะไรอะไรก็เล็กลงแต่ประสิทธิภาพสูงขึ้นจริง ๆ เนาะ แล้วเอ่อในชีวิตประจำวันเราล่ะครับ เราเจอไดโอดแบบไหนที่เด่นๆ บ้างครับ ที่น่าจะเจอบ่อยสุดๆ เลยก็คงเป็นตัวเอ่อ rectifier diode ใช่ไหมครับ ตัวนี้สำคัญมากเลยอยู่ในพวกอะแดปเตอร์ที่ชาร์จต่างๆ หน้าที่หลักๆของมันก็คือแปลงไฟบ้าน ซึ่งเป็นไฟกระแสสลับหรือ เอ ซี เนี่ยที่มันไหลกลับไปกลับมา
ใช่ค่ะ
ให้กลายเป็นไฟกระแสตรงหรือ ดี ซี ที่มันไหลไปทางเดียว เหมือนน้ำในท่อ เพื่อป้อนไฟให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ นะครับ แล้วก็มีอีกตัวที่ฮิตมากก็คือไดโอดเปล่งแสง หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า แอล อี ดี อันนี้คือทุกคนรู้จักดีเลย พอมีไฟฟ้าไหลผ่านถูกทางปุ๊บ มันก็ เอ่อเปล่งแสงออกมาเลย
ค่ะ ใช่เลย
ก็เป็นที่มาของหลอดไฟประหยัดพลังงาน จอทีวี หรือไฟแสดงสถานะเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เราเห็นกันจนชินตาไปหมดแล้ว
ใช่แล้วค่ะ สองชนิดนี้คือแบบแพร่หลายมาก ๆ เลย แต่ว่ามันก็ยังมีไดโอดประเภทอื่น ๆ อีกนะคะ ที่ทำหน้าที่เฉพาะทางที่น่าสนใจเหมือนกัน อย่างเช่น Zener ไดโอดค่ะ
ซีเนอร์ไดโอด
ค่ะ ตัวนี้ทำหน้าที่คล้ายๆ กับเอ่อวาล์วระบายแรงดันในระบบไฟฟ้า คือปกติเนี่ยมันจะกั้นไฟไว้นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แรงดันไฟฟ้ามันสูงเกินค่าที่เขากำหนดไว้เนี่ย มันจะยอมให้ไฟส่วนเกินเนี่ยไหลทิ้งไปได้ คือไหลในทิศทางย้อนกลับนะ เพื่อป้องกันไม่ให้อุปกรณ์ที่อาจจะราคาแพงหรือสำคัญสำคัญ เสียหายจากไฟกระชากอะค่ะ เหมือนเป็นยามคอยดูแลเรื่องแรงดันไฟให้ระบบ
อ๋อ เป็นตัวป้องกันไฟกระชากนี่เอง
เรียกว่าตรงข้ามกับ แอล อี ดี เลยก็ได้ คือโฟโตไดโอดค่ะ ตัวนี้จะไม่ได้เปล่งแสงออกมา แต่ว่ามันจะรับแสงเข้ามา แล้วเปลี่ยนแสงนั้นให้กลายเป็นสัญญาณไฟฟ้าแทน
อ๋อ กลับกันเลย
ค่ะ เราจะเจอในพวกเซ็นเซอร์ของรีโมททีวีหรือว่าเครื่องสแกนบาร์โค้ดอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็หลักการที่คล้ายกันนี้ล่ะค่ะ ที่เขาเอาไปประยุกต์ใช้ในแผงโซลาร์เซลล์ด้วยในการเปลี่ยนแสงอาทิตย์เป็นไฟฟ้า
โหฟังดูแล้วไดโอดนี่มันเหมือนเป็นเอ่อส่วนประกอบพื้นฐานมาก ๆ เลยนะครับ เหมือนมีอยู่ในแทบจะทุกวงจรเลย
ถูกต้องเลยค่ะ สิ่งที่น่าทึ่งมาก ๆ ก็คือ ส่วนประกอบที่ดูเหมือนจะเรียบง่ายมาก ๆ ทำหน้าที่แค่เอ่อบังคับทิศทางไฟฟ้าเนี่ยกลับกลายเป็นเหมือนอิฐก้อนแรก ๆ เลยนะคะ ที่ทำให้เราสร้างเทคโนโลยีที่มันซับซ้อนมาก ๆ อย่างคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ หรือระบบควบคุมอัตโนมัติต่าง ๆ ขึ้นมาได้
ครับ
ลองนึกภาพตามนะคะว่า ถ้าเราควบคุมการไหลของไฟฟ้าไม่ได้เลยเนี่ย การประมวลผลข้อมูล การแปลงพลังงาน หรือแม้แต่การเปิดไฟแสดงสถานะดวงเล็ก ๆ เนี่ย มันคงเป็นไปไม่ได้ หรือไม่ก็คงยุ่งยากกว่านี้มาก ๆ เลยค่ะ
สรุปง่ายๆก็คือไดโอดเนี่ยมันคือวาล์วไฟฟ้าทางเดียวขนาดจิ๋วแต่เป็นหัวใจสำคัญจริงๆ ขาดมันไปโลกดิจิทัลที่เราคุ้นเคยกันอยู่ทุกวันนี้คงไม่เกิดขึ้นง่ายๆ แบบนี้แน่ๆ มันคือความเรียบง่ายที่เอ่อสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ยิ่งใหญ่จริง ๆ ครับ และนี่ก็คือสาระสำคัญที่เราได้กลั่นกรองมาจากการเจาะลึกเรื่องไดโอดในวันนี้ครับ ก็หวังว่าจะทำให้เรามองอุปกรณ์ต่างๆ รอบตัวเรา ด้วยความเข้าใจที่มากขึ้นนะครับ ว่าเบื้องหลังการทำงานของมันเนี่ยมีฮีโร่ตัวเล็กๆ ที่ชื่อไดโอดซ่อนอยู่
ค่ะ และมันก็ทิ้งคำถามที่เอ่อชวนคิดต่อไว้นะคะว่า ในเมื่อแค่การควบคุมพื้นฐานมาก ๆ อย่างการบังคับทิศทางไฟฟ้าด้วยซิลิคอนเนี่ย มันสร้างประโยชน์ได้มหาศาลขนาดนี้ แล้วถ้าในอนาคตล่ะคะ ถ้าเราค้นพบวัสดุใหม่ ๆ ที่มันไม่ใช่แค่ควบคุมทิศทางได้อย่างเดียว แต่สามารถควบคุมรูปแบบการไหลของไฟฟ้าได้ซับซ้อนกว่านี้
อืม
มันจะเปิดประตูไปสู่การประยุกต์ใช้งานแบบไหนที่เราอาจจะยังจินตนาการไม่ถึงได้อีกได้บ้าง เรื่องของวัสดุศาสตร์กับอิเล็กทรอนิกส์นี่เอ่อยังมีอะไรให้น่าตื่นเต้นรอเราอยู่เสมอเลยค่ะ